เรียบร้อย
เป็นไง หืม
ชุมโจรโดนเขายุบ แล้วมึงกับกูก็หนีหัวซุกหัวซน
เอาหน้า ขอโทษนะที่พามึงมาเชิญโชคตาแบบนี้
หิวข้าว
หิวข้าว
ตามพระ
เดี๋ยวกูให้สัญญากูจะหาข้าวให้มึงกิน
ในเวลาเดียวกับที่คุณหนูสร้อย
ทนหน่อย
ได้ถือสำรับอาหารเดินผ่านหน้าเขาทั้งสองคน
รีบเดินเถอะจ้ะ
เขาจะไปที่ไหนครับ
จะได้ไม่เสียเวลา
เฮ้ย หิวข้าวใช่ไหม ตามกูมาเลยไป
ตามไปดูณเทวาลัยแห่งนี้
อันแหละจีวรนี่กูแทะก่อนก็แล้วกัน
ไม่ใช่ วิธีการของกูในที่กูพามาหาข้าวกินเนี่ยเมื่อสักครู่นี้กูเจอผู้หญิงสองคนใช่ไหมเขาถือสำรับกับข้าวคาวหวานพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียน
ทำไม เออ นี่มันไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
นั่นแสดงว่าเขาต้องมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้กูก็เลยมีความคิดกูจะเอาต้นไม้เนี่ยบังพระพุทธองค์นี้เอาไว้ก่อนเทวรูปองค์นี้ไว้ก่อน
โอ้ วางเทวรูปไว้
วางเทวรูปเอาไว้
โอ้โห
บังไว้ก่อนเลย
น้ำหนักไม่หนักเท่าไหร่นี่บ่าดักไปก่อนฮึบอ่ะ
ดันไปข้างหลัง
หักกิ่งไม้มันละละเอาไว้เรียบร้อย
ตอนนี้ไม่มีเทวรูปแล้ว
เออ
กูจะเอามึงเป็นเทวรูป
ไอ้ มึงจะบ้าเหรอหน้าตายกูเป็นเทวรูป
ก็ถึงเวลาเนี่ยมึงตั้งท่าเป็นเทวรูปปุ๊บเข้าของมาถวายข้างหน้ามึงก็หยิบกินได้เลยไง
เออเขาอาจจะคิดว่าเปลี่ยนเทวรูปองค์ใหม่
อ่ะ ถูกต้องส่งให้กูข้างหลังได้ด้วยเดี๋ยวกูไปเอาของก่อนเดี๋ยวกูมา
ไอ้ยา เฮ้ยไอ้นี่หัวแหลมว่าหัวแหลม
โอ้โหในหัวของเจ้าแผนเจ้าแสนนี่มีแผนการเด็ดๆครับ
อ้าวโอ้โหกำลังหิวเลยไส้กรอก
ไม่ใช่ไส้กรอก อีเวน ลูกประคำ
เหรอนึกว่าไส้กรอกอีสาน
เอางี้อย่างแรกเลย
อะไรกัน
หัวนะไม่ต้องโกนเขาเหมือนอยู่แล้ว ถอดเสื้อออก
เฮ้ยคนดูเยอะเขาจะอายกูนะ
ไม่อายไม่ต้องอายหรอกนะ เอานะ โอ้โห ด้า ถามจริงๆเหอะ เนี่ยเจดีย์องค์เนี้ยกับแกอันไหนแก่กว่ากันวะ
กูยังไม่ใช่วัตถุโบราณ มึงนี่ทะลึ่ง
ต่อไปทองเกงออก
อะไร
ทองเกงออกด้วย
เฮ้ย
เทวรูปอะไรมาใส่กางเกงเหรอวะ
มันจะอุจจาระนะ
อุทะ อุจาด หูยเล่นมุกอะไรเดี๋ยว อุจจาระไปนู่นเลย เดี๋ยวปิดให้ไม่ต้องห่วง ฝนคงไม่ตกแล้วนะ เออ แม่แม่นั่งดูกันเพลินๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฝนก็หายตก
ขอบใจที่เป็นบังเฮ้ย
เอานะไม่เล่นให้อยู่ มึงเอากางเกงขึ้นมาหน่อยมันย้วยเนี่ย กางเกงอะไรมันย้วยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ยืนตรงๆนี่ ยืนตรงๆนี่มึง
อืม
ยืนตรงๆแบะ นะ ไปทางซ้ายหน่อย ไปทางซ้ายหน่อย
อืมอืมอ่าอืม
โกยไข่ไปทางซ้ายหน่อย
โอ้ยเด็กทะลึ่ง
มัน
บ้า
นี่นี่เออเนี่ยเฮ้ยทางนี้ดีกว่านี่นี่ดีกว่าเอออย่างนี้ แจ๋วอย่างงี้มัดมัดเลย เดี๋ยวกูท่องคาถาให้ของมีครูไงเอามาใส่สี่สุ่มห้ามั่วซั่ว เฮ้ยไม่ใช่มาเจอเราเราชอบไม่เอาเขาชอบชอบเจ๊เจ๊เจ๊ เฮ้ยไม่เนี่ยเจ๊เจ๊เจ๊เอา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 เฮ้ยไม่เนี่ยไม่เนี่ยเอ๊ะ
เฮ้ ย ไม่ใช่อะไรมันจะเรียกรถแก๊สเหรอ
คาถากูดิไม่ต้องยุ่งเลยดิ
คาถา ตกใจหมด
ให้มันใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
อืมไม่ป่ะ
อะไร
พอชอบไป
โอ้ไม่มีอะไร
พอวัดช่างเองอืมไม่เจ๊อ่ะ
โอเคตามสบาย อะไร
ไอ้เจ๊เจ๊
อะไร มึงคุยกับใคร
คุยกับครูไง
อ๋อเหรอ
我觉得我还是为了公หัวมาชอบ
ฮะ
ถ้าไม่ได้ไปช่วยในก้มหัวมาชอบให้ไม่ช่วยในก้มหัวมาชอบมึงก้มหัวมาสิ
อะไร
ถ้าช่วยในก้มหัวมาเชื่อไปว่าเชื่อว่าครับใช่แบบว่าไม่ใช่จะได้ก็ภาษาไม่ใช่ไม่ใช่แค่ภาษาจะได้ก็ภาษา
อะไร
ไม่ใช่ไม่ค่ะเสร็จแล้วมึงก็ไปสิ
เอ้ยพูดภาษาเทพซะด้วย
นั่งนั่งตรงนี้นั่งนี้เดี๋ยวทาแป้งให้มันจะอยู่เก่าๆไงเดี๋ยวทาแป้งให้ แป้งไม่ออกวะเฮ้ย มึงเล่นแป้งทำไมเนี่ย
หิมะลง
หิมะ เนี่ยเหมือนแล้วเข้ามาแล้ว
และแล้วคุณหนูสร้อยก็มาถึงหน้าเทวดาแห่งนี้ครับ
โอ้โห
โอ้ยตายตายคุณหนู
น่าจะฝุ่นเยอะเดินมาจามเลย
ตายไม่ได้มานานฝุ่นฝนเต็มไปหมดเลยเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันยกหน้าที่ให้พี่ได้ทำความสะอาดแล้วก็ไหว้สักการะก่อนเลย
โอ้ยได้เลยเจ้าค่ะเดี๋ยวขอแก้บนก่อนนะเจ้าค่ะโอ้ยตายตายไม่ได้พานะโอ้โหออกฝุ่นให้คลักไปหมดเลย
จ้ะ
โอ้โหหลวงพ่อ ตายไม่ได้มานานง่อมไปเยอะเลยนะเจ้าค่ะ
ปากเสียนี่อีสัตว์เนี่ย
อุ้ยอุ้ยดูสิไม่ได้มานานฝุ่นฝนให้คลักไปหมดเลยหลวงพ่ออุ้ยตายแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะเจ้าค่ะขออนุญาตทำความสะอาดให้สักหน่อยนะเจ้าค่ะ
ทิ้งไว้
อุ้ยอุ้ย อีกอีกสักหน่อยเจ้าค่ะตรงไหนเปื้อนเนาะฝุ่นฝุ่น
โอ้ยบอกผมด้วยไม่ต้องพกขลอบหนองมนมาหรอก แม่งก็บอกมันเลย
ตายตายทำความสะอาดเสร็จแล้วคุณหนูเจ้าค่ะเดี๋ยว ต้อง จุดธูปจุดเทียนก่อนวันนี้ลมลมแรงขออนุญาตนะเจ้าค่ะหลวงพ่อหลบหลังหลวงพ่อหน่อยนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงกูแอบอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเห็นกูหรอก มีอะไรมีปัญหาเดี๋ยวกูเคลียร์เองอดทนไว้นะจะได้กินข้าวเลยหิวข้าวอีกฮะ เออนะของกินทั้งนั้นเลยนะ
ต้องท่องคาถาก่อนเจ้าค่ะจะขอพรก็ต้องท่องคาถาซะหน่อยเจ้าค่ะคุณหนู นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นอะไรพี่
ยุงกัดสิเจ้าค่ะคุณหนู
อ๋อแถวนี้ยุงมันชุมระวังนะ
ช่วงนี้หน้าฝนน้ำมันคงขังยุงเยอะให้เต็มไปหมด นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปไปกันอดทนไว้
ตัวเบลอเลยเจ้าค่ะ
อดทนไว้อดทนไว้
นะโม
มึงไปซื้อกอยอให้มันฉีด
พูดทำไมแล้วมึงเนี่ย
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
โอ้ยที่ตั้งเยอะตั้งแยะแม่งไม่ดับชิบเพงเอ้ย
โอ้ยยุงมาเลยเจ้าค่ะเลยเอาเทียนลงซะเลยอุ้ยเดี๋ยวจุดเล่มเดียวพอเจ้าค่ะ
ทนไว้จะได้เขาจุดเล่มเดียวแล้วสบายสบาย
ก็ยังชั่ว
เล่มเดียวก็จอก เอาแล้วเดี๋ยวคนนั้นเติมแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวคนนั้นมาแล้ว
แม่ระวังเป็นลมนะเจ้าค่ะ วางตรงไหนดีนะ ไม่มีที่ไว้ ตรงนี้ ไม่ได้ ตรงนี้ ก็ไม่ได้ โอ้ นี่ พอดีเลย ขออนุญาตนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ อืม เอ้ย อืม อยู่เฉยๆที่เจ้าค่ะ จะจุดเทียนเจ้าค่ะขออนุญาตวางหน่อยเจ้าค่ะหลวงพ่ ต้องใช้น้ำตาเทียนไม่งั้นตั้งไม่ได้ อืมหลวงพ่ออย่าขืนมือสิเจ้าค่ะ ขออนุญาตเถอะเจ้าค่ะ
หมดคงไม่ค่ะเทียนลิเกไม่หยดหรอก
เอาขึ้นมาเจ้าค่ะอย่าขืนมืออย่าขืนมือเจ้าค่ะ วางตัวนี้แหละเจ้าค่ะ ต่อไปนะเจ้าค่ะคุณหนู
จ้า
เมื่อเราสำเร็จผลแล้วก็ต้องถวายของสักหน่อยเจ้าค่ะ ผลหมากข้าวของเต็มไปหมดเลยเจ้าค่ะเดี๋ยวขอถวายของก่อนนะเจ้าค่ะ
เทียนอะไร
เส สัง มังคลา ยาจามิ
ลากลับบ้านไม่ต้องแดกแล้ว
คุณหนูเจ้าค่ะที่นี่เนี่ยเรื่องชื่อผลหมากรากไม้ของข้าวหวานเนี่ยหลวงพ่อท่านชอบเจ้าค่ะถ้าเอามาถวายเนี่ยสำลิดผลหมดทุกอย่าง
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
นั่นนั่นหลวงพ่อ รีบไปไหนแล้วเจ้าค่ะตายบอกว่าให้รอให้รอก่อนให้รอถวายก่อนเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้วออกมาเจ้าค่ะ ที่นี่แหละเจ้าค่ะคุณหนูศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมอิทธิฤทธิ์ท่านเนี่ยโอ้ยไม่ได้เลยเจ้าค่ะคุณหนู
เฮ้ย
โอ้โหหลวงพ่อ พูดไม่รู้จักฟังไม่รู้จักฟังของเนี่ยเอามาถวายนะหลวงพ่ออย่าเพิ่งฉันสิเจ้าคะรอกันสักหน่อยเดี๋ยวข้าวของเนี่ยยังไงก็ได้ฉันโอ้ที่เนี่ยเดี๋ยวพุทธรูปเนี่ยขอพรอะไรได้อย่างนั้นคุณช้างเจ้าค่ะคุณหนูอยากได้อะไรก็ขออันนั้นขอสิ่งใดก็ขอเลยเจ้าค่ะเฮ้ย
ที่มันเทียน
เฮ้ย
จะพายแดกเทียนเขาเถอะ
ตายค่ะหลวงพ่อยัดเทียนเข้าไปแล้ว อยากจะฉันแล้วเจ้าค่ะอยากจะฉันก็นี่ไงเจ้าค่ะฉันเข้าไปเลยเจ้าค่ะอะไรที่ท่านชอบก็ฉันเข้าไปนิดเดียวแล้วเจ้าค่ะ ไปเล่นอะไรมาหลวงพ่อ แอบเล่นซอสตลอดเลยว้าย ว้ายคุณหนูเจ้าขา
ว่ายังไง
ลืมสนิทเลยเจ้าค่ะ
ลืมอะไร
ลืมแอลกอฮอล์สิเจ้าค่ะลืมเบียร์ลืมเบียร์
โอ้ไปเอามาเลย
โอ้ยของสำคัญเลยของสำคัญโอ้ยตายตายโอ้ย ขวดนี้เลยเจ้าค่ะขวดนี้เลยเจ้าค่ะที่ทำให้ดิฉันนี่สำเร็จสำลิดผลตายตายอุ้ย ลืมไปเลยเจ้าค่ะลืมเอาที่เปิดมาคุณหนูมีไหมเจ้าค่ะ
จะมีได้ไงทำไมไม่เตรียมไม่พร้อมล่ะ
ว้ายลืมเลยเจ้าค่ะ อ้าว
โอ้โหเตรียมที่เปิดมาพร้อมเลย ดูถึงว่าทำ
ตายตายคุณหนูแอบเปิดหรือเปล่าเจ้าค่ะเนี่ย
ฉันอยู่นี่ฉันไม่เปิดได้ยังไงล่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ฟองให้คว่ำเลยเจ้าค่ะขึ้นมาได้ยังไงตายตายคุณหนูโอ๊ยเป็นไปแล้วเฮ้ย
สิจริงๆ
โอ้โห
โอ้ โหเห็นไหมล่ะอิทธิฤทธิ์ขนาดไหนแล้วคุณหนูตายตายเปิดแป๊บเดียวเฮ้ยนั่นนั่นอยากจะขันหลวงพ่อบอกไม่รู้จักฟังบอกให้รอรอรอเนี่ยรอก่อนอยากจะฉันตายตายมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟให้เจ้าค่ะเดี๋ยวเสิร์ฟให้เจ้าค่ะ
นี่ต้องเขย่าครับแล้วก็ตู้ อึดอึดอึด
ไม่พอใช่ไหมเจ้าค่ะ พอใช่ไหมเจ้าค่ะ อีกสักนิดนะเจ้าค่ะ
เป็นสาวเชียร์เบียร์เก่าด้วย
เรื่องนี้ถนัดเจ้าค่ะคุณหนู
เออ
เฮ้ยนิ่งไว้
อ่ะ
อย่าเพิ่งเมา
เออ
นี่ อย่าเพิ่งเมาไอ้ข้าง พี่ไว้
เออ เออ
พี่ไว้
เออเออ
นี่
เออ เออ
ขึ้น ทางนี้ข้างหลัง ขึ้นไปนั่งข้างบนเดี๋ยวเขาจับได้ไป ไปไปนั่งข้างบน ไปนั่งข้างบนไปนั่งเฮ้ย
หลวงพ่อ อืมอืมข้างหน้าข้างหน้า กินไม่รู้ดูไม่ดูกำลังตัวเองเลยอยากจะฉัน
กูเลยบอกไม่ถูกแล้วกูมึนเบียร์หรือมึนมือเมา
อยากจะฉัน บอกแล้วเนี่ยเจ้าค่ะคุณหนูเห็นไหมล่ะที่นี่โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์คุณหนูอยากขออะไรขอเต็มที่เลยนะเจ้าค่ะวันนี้ นั่งตัวตรงๆสิเจ้าค่ะหลวงพ่อนั่งให้มันนิ่งๆพระพุทธรูปอะไรงอซ้ายงอขวางอแกไปหมดเลยเจ้าค่ะ ตายคุณหนูที่นี่นะโอ้โหแต่ว่าอาจจะมีฝุ่นเยอะไปหน่อยคุณหนูทนได้นะเจ้าค่ะ
ทนได้
นั่งดีๆสิเจ้าค่ะ พระพุทธรูปอะไรตัวงอไปหมดหลวงพ่อนั่งเฉยๆเจ้าค่ะ อุ้ยตายตายนึกว่าลืมอะไรไปอีกนะ แหม
สัตว์เอ้ยบัตรจะก่อนกูซะด้วย
นั่งนิ่งๆเจ้าค่ะ หงุดหงิดหงุดหงิดหลวงพ่อนั่งดีๆสิเจ้าค่ะเว้ยอย่างสุดท้ายแล้วเจ้าค่ะคุณหนู
อะไรเหรอจ๊ะ
ปิดทองสิเจ้าค่ะ
อ๋อปิดทอง
ปิดทองอยากขออะไรนะขอเลยเจ้าค่ะ แผ่นแรกนะเจ้าเจ้าขอไปเลยเจ้าค่ะ
เขาบอกว่าขออะไรได้อย่างนั้นปิดตรงไหนได้ตรงนั้น
แน่นอนเจ้าค่ะคุณหนูมาเลยวันนี้เราขอกันให้เต็มที่เลยเจ้าค่ะ
อยากได้อะไรก็ให้ปิดตรงนั้นครับ มาครับแผ่นแรกไปเฮ้ย ปู้
โอ้
โอ้ย ตัวก็ไม่
โอ้
ปิดที่ศีรษะขอให้ฉลาดฉลาดเจ้าค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลย
เล่นลิเกน้ำตาไหลทำไมเรา
แผ่นที่สองเลยเจ้าค่ะ
ไปกันต่อครับแผ่นที่สอง
อธิษฐานดีๆนะ
อธิษฐานให้ดีๆครับ อยากได้อะไรก็ให้ปิดตรงนั้นเลย เวียงครับเวียง ไปเฮ้ย
อันนี้ขอว่าอะไรจ้า
แน่นอก
ขอให้ชาติหน้าเกิดมา
หัวใจกูจะวาย
นมโตๆเจ้าค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยว
มันแน่นอกต้องยกออกครับ
พี่ ลุงดา ลิเกบ้านบริมีงานถึงปีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วนะ
เหรอ
มึงอาจจะอยู่ถึงปีหน้าไหมเนี่ย
ถ้าเล่นอย่างเงี้ยกูตายก่อนที่
มาเลยเจ้าค่ะแผ่นสุดท้ายเลยสิเจ้าค่ะ
โอ้โห สำลิดผลแน่
ไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เท่ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงหลบให้ดีนะกูไม่รู้ตรงไหนนะ
อืม
เออ เออ
นี่หันมานี่หันมานี่ เดี๋ยวกูแปะใหม่นั่งเฉยๆไม่ต้องหลอก เจ็ดหนึ่งไหนอยู่อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก
เอาแล้วครับ
เออ
เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้ครับจับพลิกพลิก บรรลุ
ทะลุมาสิไอ้สัส มันลุพ่อมึงดิโอ้
พี่ไม่ต้องเดี๋ยวน้องทำเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะคุณหนูขอพรต่อได้เลยเจ้าค่ะ
ได้จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูนะถ้าคนนี้ปิดทองเจอกูแน่
ไปปิดหลอกกลัว สาธุค่ะแต่เทวรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ฉันเองมีชื่อว่าสร้อยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะโตมาเป็นสาวก็ยังไม่เคยมีความรักถ้าเป็นไปได้สร้อยอยากจะขอพรกับเทวรูปว่า ขอให้สร้อยผู้นี้เจอเนื้อคู่ในเร็ววันด้วยเถิดสาธุ
สาธุฉันนี่จะเนื้อคู่เธอ เฮ้ยเธอกลับมาก่อน เฮ้อกลับมาก่อน
โอ้โห สงสัยจะศักดิ์สิทธิ์จริงครับขออะไรได้อย่างนั้นเลยหรือเปล่า อ้าว
เย้
เฮ้ย มาดูกันครับว่าเนื้อคู่จะอยู่ประตูไหน ตามหาหัวใจมาตั้งนาน
ช้าก่อนครับ
เฮ้ย
แป๊บนึงนะครับ
ฉันไม่มีเงินติดตัวมาเลยอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว
ผมผมไม่ใช่โจรครับผมเป็นคนดีแค่ไม่มีข้าวกินก็เลยมาแอบกินของเซ่นไหว้ที่ศาลนี้เฉยๆครับ
แล้วนี่ล่ะ
คนดีทั้งคู่เลยนะครับผมไปคุยขยะแล้วมันมีไม่มีอะไรให้กิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่หมาเนาะ
เออ
เธอจะบอกว่าเธอเป็นคนดีแต่ที่ทำไปทั้งหมดเพราะความหิวอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับ
แล้วบ้านเธออยู่ไหนล่ะ
ไม่มีบ้านอยู่ครับ
ตายตาย
ไม่มีบ้านอยู่
ใช่ครับ
น่าสงสาร
นั่นน่ะสิคุณหนู
บ้านก็ไม่มีอยู่ข้าวก็ไม่มีกิน
ทำยังไงดีล่ะเจ้าคะ
เอาไปอยู่บ้านเราไหม
ว้ายดีเลยเจ้าค่ะ
หน้าตาดีด้วย
ว้ายดีเลยเจ้าค่ะไอตัวนั้นหนูก็ชอบ
เออ เอาเป็นว่าเธอน่ะถ้าไม่เกี่ยงงานไม่เลือกงานไปเป็นคนใช้บ้านฉันนะจ๊ะไม่เป็นคนสวนหรือว่าคนขับรถก็ได้ฉันน่ะเป็นลูกสาวของหลวงสดจ้ะ
เออผมทำได้หมดทุกอย่างเลยครับผมชื่อว่าแสนนะครับ
ไปอยู่ด้วยกันนะ
ได้ครับผม อุ้ยได้งานทำแล้วขอบคุณนะครับคุณหนูขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เขาจึงพาเจ้าแสนมาบ้านของหลวงสดนี่เองครับ
พ่อ
เอา
แม่ ไปจ้า
ต้อย
ไหวจ้ะลูก
นะลูก ไหว้พระตื่นแต่เช้าไปไหนอะอยู่บ้านก็ไม่เห็น
อุ้ยไปทำบุญมา
ทำบุญแล้ว
ใช่
โอ้ยหนูแม่มหาจำเริญของพ่อต่อไปบุญกุศลจะส่งให้หนูกับพ่อร่ำรวยร่ำรวยกันไปใหญ่
สาธ
เออ
ุ
แล้วทำไมนะลูก
คือว่าฉันไปทำบุญมาฉันน่ะบุญใหญ่มาฝากพ่อกับแม่จ้ะ
เออ มึงไปถ่ายชีวิตช้างมาแล้ว
ไม่คือว่าฉันเนี่ยไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาไร้บ้านไม่มีบ้านอยู่ไม่มีข้าวกิน
อืม เออ
ฉันก็เลยสงสารเขาจับหัวใจฉันก็เลยพาเขาเป็นคนใช้บ้านเราจะพ่อ
เออ มึงถามกูยังว่ากูจะรับมันหรือเปล่านี่บ้านกูนะไม่ใช่ที่รับเลี้ยงคนจรจัดใช่ไหม
เอ้า โถพ่อ บ้านเราน่ะรกคนดีกว่ารกหญ้าคนขับรถคนสวนแล้วก็ยังไม่มีนี่นา
เอาเอาเอาไหนมาดูหน่อยมึงเอาใครมา
คน
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
เออ มุกมุกมุกมาเล่นมุกมาเล่นมุก มุกแหละมุกแหละ เออ เอา หล่อหล่อ
หล่อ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 ไม่เคยรอใครตายซะไอ้เหี้ย ต้องควรตาย หล่อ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 ไม่เคยรอใคร
เฮ้ย มึงด่ากูเลยเนี่ย
จะได้อะไรอีตัดวิ่งมาแม่งยังล้มเลยเวน
โอ้มันก็ต้องมีเปี้ยกันมั้งแหละ
กูด่ามึงที่ไหน
มึงด่ากูนี่ชัดๆมึงด่ากูตอนแรกเนี่ย
เอ้ามึงมึงไปกูด่าที่ไหนกูบอกว่าไอเนี้ย ล่อแท้
นี่มึงลองไม่ออกเสียงสิ มึงออกเสียง
ล่อแท้
ไม่ออกเสียง ออกเสียง
ตอแหล่นะ มึงพางงอะ คุยด้วยมึงอย่าอย่ามั่งนะ เอาตัดไฟลูกติดมือเลยอีชิบหาย
นี่มึงเรียกง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
คุยรับดีๆเออไป
เดี๋ยวคนนี้กูต้อนรับเอง โอ้โห ลำบากมาแล้วลูก
นี่
ครับแม่ลำบากมาครับ
หน้าตาเนี่ยใช้ได้เลยนะที่เห็นว่าล่อนะเนี่ย
ครับผม
กินยาไหมลูก
เจ็บคอนิดเดียว
เจ็บคอ
จ้ะ
เออผมผมต้องพึ่งคุณแม่แล้วผมไม่มีหมอนนะครับแม่
ไม่มีหมอนไม่มีหมอนมาเอากับแม่
ผมไม่มีมุ้งครับ
ไม่มีมุ้ง มาเอาที่แม่
ผมไม่มีผ้าห่มครับ
ไม่มีผ้าห่ม มาเอากับแม่
ผมไม่มีเมียครับ
เอาแม่เลยลูก
เฮ้ย
ชิบหายแฮแอนตู้เฮพระเอกมึงตบ
พวกไม่มีเมีย
แต่เขาก็ห่างให้เขาสิเออมึง เมียกูไปอะไรกับเขาไหมนะ
นิดหน่อยไม่ได้เลยลูก
ไปขึ้นบ้านไป
แล้วผมต้องทำงานอยู่กับใครครับ
มึงอะเป็นคนสวนไหมและการเพราะบ้านกูไม่ค่อยมีคนสวนผู้ชายแล้วมีแต่ผู้หญิง
อ๋อมีแต่ผู้หญิง
เออ ไอ้นู้นภาษาคำจังมาละ
เพื่อนผมเองครับ
เอาเพื่อนมึงไง
ครับผม
เออ
อันนี้คือคุณหนู
อันนี้ลูกสาวกูคนคนเล็กชื่อว่า
คนเล็ก
ไม่สวย
สวยเอาสวัสดีครับ
เอ
ดูว่าจ้า
เออนี่น้องมึงก็เอาผู้ชายเข้าบ้านเหมือนมึงเลย
ครับ
จริงเหรอ
เยี่ยมเลย
สุดยอด
สเปคไหม
สุดๆแล้ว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 น้องล่ะสเปคป่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย นี่มึงพูดกันไปข้ามหัวกูเอามึงก็ทำงานเป็นคนสวนละกัน
ครับผม
ทำงานร่วมกับไอ้คนสวนใหม่เฮ้ยไอ้ติ้งนี่ไอ้แต่ทำความรู้จักกันไว้
เฮ้ย
มึงมาที่นี่ทำไม ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึงมึงออกไปเลย
เขารับ คุณหนูเขารับกูมามึงจะไล่กูได้ไงวะเนี่ย
พูดจา ผมคุยกันเฉยๆมึงกลับบ้านไปเลย
อ๋อ กูกลับไม่ได้แล้ว
มึงกับกูไม่ถูกกันนี่หว่า
อ้าวมึงมาอยู่นานมึงรีบไปดีกว่า
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
ผมคุยกันเฉยๆครับ
มึงกลับบ้านไปเลยอย่ามาพูดจาเห็นแก่ตัวแบบนี้มึงกลับไป
กูไม่กลับมีอะไรเปล่า
เฮ้ยอย่าเสือก
เอามือกูมาต่อยกันเลยดีกว่ามา
เอามึงมาเลย
อ่ะมาเลยมา
กูไม่กลัวมึงหรอก
มีวิชาอะไรมึงงัดมาเลย
มีหมดอะมึงได้หมดอะ
เออทั้งมวยทั้งหมัดละมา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 นี่
อะไรของมึงเนี่ย
อ้าวมวยหยงชุนไงนี่ยิบมัน
มวยอะไรมึงวะ
ทำไม
น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดนี่นี่นี่ ไอ้เจ้ามันเจียวเจียวเจียวจิ้มจิ้มจิ้มตาแม่งเลยนี่ไงนี่
ยาอ่อนวะ
มาต่อยกูดีกว่า
มึงก็มาสิ
มาดิ
มา
มาเลย
เฮ้ย
มึงทำอะไรบ้านกู
จะต่อยกันครับ
ไม่จะต่อยกับมันนี่แหละ
จะต่อยใช่ไหม
เออ
เอามึงต่อยมึงลองแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเอาของให้
มาเลยมามา
มาเลยมาได้เลยโอ้โหมัน
โอ้บ้านกูไม่รักดีมึงจะต่อยกันเหรอ
มันเขี้ยว
แม่ง
ได้จะต่อยกันมาดิ
มาแล้ว
แม่งมันเขี้ยวแล้ว
แยกนวมแยกนวมแม่งเลย
มามา
มามามึงเอามาเลยมาใส่ที่กูเลยมามา
วันนี้ให้รู้ไปเลย
เออเอานี่นี่เอาเอาเอาอันนี้ไปไปเอาต่อยกันเลยจริงๆจังๆนะ
กูต่อยแน่แหละ
มา
อืมเดี๋ยวกูเอาเอาตั้งแต่ยังยังไม่ใส่นวมเลยเหรอมั้ง
เออ
เอาเอาแม่งเลย
เอาไหม
จับจับแม่งเลย
กูเอาแม่งแต่ยังไม่ใส่นวมเลย
มาเลยมามาเลยมาเลยมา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 
โธ่ มึงลองแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดตกจากอ้อกูใส่เอาไว้ก็ใส่ไว้ก็
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
ตัวตัวเลย
ตัวตัวเลย
แม่งมันเขี้ยวแย่แล้ว
มามามา
แม่ง มึงเจอกู
เอาให้นักเอาให้นักเอาให้นัก
กูเอาแน่
กูให้มึงต่อยกูก่อนเลย
มึงมาเลย
อ้าวกูให้มึงต่อยกูก่อนเลยมามาเอาเลย
เฮ้ย เจอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูต่อยหน้าแม่งเลยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย อ้า
อะไรอะ
ทำไมเป็นงี้อ่ะ
อ๋อขอโทษที่ไม่พี่
มันผิดด้าน
กูคุณล่วงเนี่ยตีไม่ต้องใจคุณล่วงเลยเนี่ยลองไว้ดิ
อ้าว
วันนี้ครับ
อ๋อไอ้นี่นวมเขาไว้เอาไว้ต้อยเอาไว้ลำลองลำดินั่นนะอ้อนเลยเห็นไหม
ทำอะไรอ่ะ
แดง
ล่ะ นั่นนะเห็นไหม
เฮ้ยมึงกลางไปเลย
เออก็เอาเอาตังขึ้นไป
อะไร
ขึ้นมือไง
เนี่ย
โอ้โหมืออ่อนจังวะ
สนุกจริงๆ
ต้อยต้อยอะไรกู ขอโทษ
ได้จังหวะได้จังหวะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยว
จัดการแม่งเลยต้อย
อืม
ไอ้ ไอ้นุ่มรู้ไหมว่าทำไมนักมวยต้องใส่นวม
รู้
ทำไมอ่ะ รู้ก็บอกสิ ทำไมนักมวยต้องใส่นวมวะ
รู้
เพราะว่า เอาเอาต่อยอะไรนะจริงๆจังนะต่อยได้ชกเอา
มึงเปิดก่อนดิ
กูเปิดก่อนเหรอ
เออ